แบบ
อ๋อ
อ่าเด็กเด็กทำงานฝีมือมีลอกเพื่อน
เขาสอนเพื่อนเขาสอนไม่หมดนะคะหัวหน้าห้อง
ก็ให้มันทนอย่างนี้เสร็จแล้วก็
<laughs> อ่าหลอกดูด้วย
เอาขึ้นมามันจะได้แบบเท่ากันเห็นไหม
อ่าฮะ
ทุกฝั่ง เออ
มันถึงกับขั้นวางที่พื้นโอ้โห งานละเมียด
ติดนิ้วโป้ง อันนี้คือวางมา ใครได้อันนี้ไปอ่ะโคตรเซ็งอ่ะหนูเตือนเลย
วันหนึ่งผ่านไป
คนอื่นได้ไปสี่หนูได้อันแรก
พอสองรอบพอลูก แม่เจ้ายังไม่ยังพันไม่เสร็จ
ยังไม่เข้า และ
ดึงดึงดึงอ่ะยุ้ยสอนมันดึงหน่อยดิ
อ๋อ
อ่าดึง
เอาไหนเอาที่เสร็จละนี่นี่เดี๋ยวดูพี่ยุ้ยทำให้
ก็เอากลีบข้างนอก ออกก่อนอันแรกชั้นแรก ดึงออก
อืม
แหวก
ไม่มันไม่
อืม
ขาดง่ายหนูต้องดึงอันนี้ด้วยมันจะได้แบบ
สอนไม่หมดวะเนี่ย
หน้าไม่งง
นี่ไงก็เนี่ยจับข้างในไว้แล้วก็ดึงออกมาชั้นแรกจับข้างในไว้เนี่ยเออ
อ่ะอาจารย์กลางวิชา
แล้วก็ดึงชั้นแรกออกมาก่อน มีถอนหายใจ
ไปเล่นไก่เป๋าดีกว่า
มี
ง่ายกว่าเยอะ
การถอนหายใจเกิดขึ้น
โธ่ มันทำเบี้ยวไงมันเลยดึงไม่ออกมา
เป็นแบบบาน ของหนูเป็นแบบบาน
จับข้างใน
แล้ว
เฮ้ย
ไว้
ชั้นชั้นที่สองไหม
มันคือดอกบัวนะเว้ยเฟิร์น
อันที่สอง
มันก็สวยทุกคนติดอยู่ในกรอบ
ก็สวยของในสไตล์หนูบอกเลย
ขอโทษคนได้รับด้วยจริงๆ
อันที่สองก็จับสีขาวเอาไว้ไงจับสีขาวไว้แล้วก็ดึงสีเหลืองออกมาแล้วค่อยๆบาน
ช่วยดูใกล้ๆหน้าตาลอกแรกมากอ่ะ
มันต่างกันตรงไหน
ไม่ต่าง
ไม่ต่างไม่ต่าง อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปไว้
อุ้ยขอยืมคนอื่นถ่ายด้วย
เอ้ยมันเป็นงานศิลปะฉะนั้นเราไม่มี fix ไว้ว่ามันจะต้องเป็นยังไง โอเคกูเข้าใจละ
อ่า
ก็จับข้างตรงกลางอีกนิดหน่อยสีขาวจับนิดหน่อยไม่ต้องดึงมาก จับนิดหน่อยให้มันดูเป็นดอกไม้สวยๆ ไม่สวยหรอกของพี่ก็ไม่สวยเห็นปะ
สวยเราอย่าไปคิดอย่างนั้น
อ่างานศิลปะใช่ไหม
เราทำบุญนี่เราในร่วมบุญด้วยกันแล้วเนี่ย
อ่ะ เอายังพอใจยัง เอาเอามาส่งเอามาให้ดูดิ
อุ้ยทำไมนี้
เอามาแล้วพอแล้ว มันอันแรกได้ขนาดนี้โอ้
เอ้ยสว
โอ้แม่คุณค่ะ
ย เก่งมากค่ะลูก
ขอโทษคนได้รับด้วยนะคะ